คุณคิดว่าอาหารเสริมคือสิ่งที่ร่างกายคุณเรียกร้องจริงหรอครับ อาหารเสริมไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีประโยชน์นะ มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณเสี่ยงขาดหรือตรวจแล้วว่าขาดจริง หญิงตั้งครรภ์ต้องเสริมโฟเลต คนทำงานออฟฟิศไม่โดนแดดขาดวิตามินดี คนกินมังสวิรัติเสี่ยงขาด B12 แต่ถ้าคุณกินตามกระแส เห็นโฆษณาแล้วก็ลอง หรือกินโดสสูงๆโดยไม่รู้ สิ่งที่คิดว่าดีอาจกลายเป็นอันตราย วิตามิน A เกินทำให้ตับพังกระดูกพรุนเสี่ยงทารกพิการ วิตามิน D เกิน เช่นกินเป็นหมื่น IU ต่อวันนานๆทำให้แคลเซียมสูงเกิดนิ่วในไตหัวใจเต้นผิดจังหวะ วิตามิน B6 เกิน เช่นกินเกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันต่อเนื่องนานๆ ทำให้มือชาเท้าชาจากปลายประสาทอักเสบได้ ธาตุเหล็กเกินไปกินโดยที่ไม่ได้ขาดจริง สะสมในตับหัวใจตับอ่อนทำให้เกิดอนุมูลอิสระไปทำลายโปรตีนเยื่อหุ้มเซลล์และ DNA มีอีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้นะครับ อาหารเสริมบางตัวเนี่ยอาจจะไปชนกับยา หรือไปทำให้ผลแลบผิดเพี้ยนก็ได้ เช่นกินโอเมก้า 3 หรือวิตามิน E โดสสูง ทั้งที่เรากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ อันนี้จะเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกมากขึ้นไปอีก หรือกินไบโอตินบำรุงผมเล็บแบบโดสสูงๆ รบกวนผลตรวจไทรอยด์ทำให้ค่าออกมาผิดไป เพราะสิ่งที่ร่างกายคุณเรียกร้องมากที่สุด ไม่ใช่อาหารเสริมราคาแพง แต่คือการนอนที่พอ อาหารที่ดี การออกกำลังกาย และวินัยที่คุณทำซ้ำทุกวัน อาหารเสริมอาจช่วยได้ แต่ไม่มีวันแทนที่การใช้ชีวิตที่ถูกต้องได้เลยครับ อย่าหลงทางนะครับ